จอมเทพโอสถ ตอนที่ 16 กระตุ้นด้วยคำพูด ถูกอย่างที่ท่านคิด ท่านคงศึกษาด้านโอสถมาอย่างดี ท่านจึงมีฝีมือขนาดนี้ ข้าถางหยุนผู้ได้ยินชื่อหรือข่าวลือมาเกี่ยวกับท่าน จนกล่าวดูหมิ่นท่านแบบนั้น ข้ารู้สึกละอายยิ่งนัก และเมื่อเห็นความสามารถของเย่หยวน ถางหยุนได้ตระหนักทันทีว่าก่อนหน้านี้เขาได้กล่าวไม่ดีกับเย่หยวนไปมาก เขาจึงต้องรีบกราบขอโทษอย่างรวดเร็ว เขากล่าวสรรเสริญเย่หยวนในใจ ที่เย่หยวนสามารถเปลี่ยนตัวเองจากอดีตที่ไม่สู้ดีนัก ดังนั้นเขาจึงกล่าวขอโทษอย่างตรงไปตรงมา นี่คือสิ่งที่สหายควรทำให้กัน ระหว่างทางที่มา ถางหยุนได้กล่าวเกี่ยวกับตระกูลของเขา แต่แล้วเย่หยวนก็รู้ว่าถางหยุนก็อยู่ในสำนักดานวู จึงไม่ต้องสงสัยเลย เขารู้ได้ยังไงว่าเย่หยวนอยู่ในอันดับสุดท้ายในสำนักดานวู เย่หยวนตอบกลับด้วยรอยยิ้มพร้อมกล่าวว่า ท่านไม่จำเป็นต้องขอโทษ ในอดีตข้ามีชื่อเสียงที่มืดมนอย่างที่ท่านรู้ ในตอนนี้ข้ายังเยาว์วัย ข้ามักถูกพ่อบังคับให้ศึกษาสมุนไพรเหล่านี้เป็นประจำ ดังนั้นข้าจึงจำได้เล็กๆน้อยๆ ณ จุดนี้ถางหยุนไม่กล้าที่จะพูดห้วนๆกับเย่หยวนแต่อย่างใด เขารีบตอบกลับทันทีว่า ท่านนายน้อยเย่ ช่างอ่อนน้อมถ่อมตน โปรดเข้ามาเถิดเชิญ ขณะที่ถางหยุนพาเย่หยวนเข้าไปในบ้าน เมื่อเดินเข้ามา เย่หยวนได้ยินเสียงหายใจที่อ่อนระทวย และต้นเสียงนั้นได้นอนอยู่บนเตียงไม้ ไม่จำเป็นต้องบอกก็รู้ว่าผู้ที่นอนโทรมอยู่นั้นคือพ่อของถางหยุน ถางซงไห่ หยุนเอ้ย <coughs> เป็นไงบ้าง <coughs> สภาพของถังซงไห่นั้นดูไม่ค่อยดีนัก เขาไออย่างรุนแรง แม้จะพูดเป็นประโยคยังยาก จากนั้นเขาก็พยายามที่จะลุก ถางหยุนเห็นดังนั้น จึงรีบไปพยุงตัวพ่อเขาทันที ท่านพ่อข้าบอกแล้วไง ใช่ไหมว่าอย่าลุกโดยพลการ ต่อไปนี้ข้าคงไม่สามารถดูแลเจ้าได้อีก <coughs> เจ้าจะต้องดูแลตัวเองให้ดี เห็นได้ชัดเลยว่าถางซงไห่ไร้หนทางใดๆ ในตอนนี้เขาจึงพูดสั่งเสียก่อนที่ไม่มีโอกาสใดๆอีก น้ำตาของถางหยุนได้ไหลออกมาทันทีเมื่อได้ยินดังนั้น และพูดอย่างสำลักน้ำตาว่า ท่านพ่อไม่ ท่านห้ามพูดแบบนี้อีก ข้าจะหาหนทางรักษาท่านแน่นอน ข้านำหญ้าหกแฉกกลับมาแล้วข้าจะรีบไปต้มทันที หลังจากพูดเสร็จถางหยุนก็ได้ลุกขึ้น แต่เขาก็ต้องถูกรั้งไว้โดยพ่อของเขา ไม่จำเป็น <coughs> มันไร้ประโยชน์ ไม่ใช่ว่ายาฟื้นฟูร่างกายจะไม่สามารถรักษาข้าได้ แต่ข้ารู้ดีว่าทักษะการปรุงยาของลูกตนเองไม่ยอดเยี่ยมถึงขั้นขนาดปรุงมันได้ อย่างน้อยข้าก็อยากให้ลูกของตนเก็บสมุนไพรไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ยังไงดีกว่ามาทิ้งไว้ให้กับชีวิตของคนใกล้ตาย <coughs> ทำไมมีแขกมา <coughs> ทำไมไม่เชิญเขาเข้ามานั่ง ถางซงไห่ได้สังเกตว่าวันนี้มีคนบางคนนอกเหนือจากลูกของตนมาที่บ้านและกำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตู เมื่อได้ยินเสียงพ่อของตนพูดเช่นนั้น ถางหยุนจึงรีบหันไปหาเย่หยวนพร้อมพูดว่า นายน้อยเย่ ข้าขอร้องโปรดรักษาพ่อข้าด้วยเถิด ข้ายินดี ยินดีเป็นทาสรับใช้ท่านตลอดชั่วชีวิต ท่านจะตีจะเฆี่ยนข้าอย่างสัตว์ตัวหนึ่งก็ยังได้ แม้ได้ยินชื่อของถางหยุนจะไม่ดีนัก แต่ก็เห็นได้ชัดเลยว่าเขาเป็นคนกตัญญูมากแค่ไหน คำพูดเหล่านั้นแสดงให้เห็นว่าเขารักพ่อของตนแค่ไหน คำพูดและท่าทางของเขาทำให้ส่วนลึกของจิตใจเย่หยวนได้รับการตอบรับทันที ข้าและเจ้าเป็นดั่งพี่น้อง แล้วทำไมเจ้าพูดเช่นนี้ล่ะ ให้ข้ามองเจ้าเป็นสัตว์ตัวหนึ่งงั้นหรือ เร็วเข้านำท่านลุงนอนลง ข้าจะวินิจฉัยเดี๋ยวนี้ เย่หยวนได้ยื่นมือขวาออกไปเพื่อวัดชีพจรของถางซงไห่ เมื่อถางซงไห่รู้ตัวว่ามีคนวัดชีพจรเขาก็ชักมือออกทันที ไม่จำเป็นหรอกเจ้าหนุ่ม ขอบคุณ ท่านพ่อ เมื่อถังชงไห่เห็นการกระทำของพ่อตน เขาก็ยิ่งร้อนใจมากขึ้น เย่หยวนรู้ดีว่าถังซงไห่ไม่สามารถสร้างภาระให้ลูกชายของตน เพราะยังไงเขาก็ต้องตายแน่ และแน่นอนว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือ เขาไม่คิดว่าเด็กอย่างเย่หยวนคงไม่รักษาอาการที่สาหัสขนาดนี้ได้ เย่หยวนไม่ได้โกรธแต่อย่างใด จากชีพจรที่เขาสัมผัสเมื่อสักครู่ แม้เพียงเสี้ยววินาทีเขาก็รู้ทันทีว่าเขาจึงถามขึ้นมา ท่านลุง หากข้าเดาไม่ผิด ท่านคงได้รับบาดเจ็บจากแรดวายุฟ้าใช่หรือไม่ พอถังหยุนได้ยินดังนั้นเขาก็ตกใจทันที ท่านรู้ได้ยังไง ท่านเพียงแค่จับชีพจรเพียงเสี้ยวลมหายใจเท่านั้น แต่ถังซงไห่ก็ยังคงนิ่งไม่ไหวติง เขาได้ไอจนแทบไม่สามารถปะติดปะต่อคำพูดได้ นี่แค่ถังหยุน หยุนเอ๋ย ชายหนุ่มแควกแควก ชายหนุ่มผู้นี้คือใคร ท่านพ่อ นี่นายน้อยเย่ เขามาเพื่อรักษาท่าน เมื่อถังหยุนเห็นพ่อของตนไอไม่หยุด อย่างกับหัวใจของเขาก็ดิ่งลงเหว เมื่อพิจารณาสถานการณ์ เย่หยวนได้ขมวดคิ้วในทันที หนึ่งในสิ่งสำคัญในการรักษาคน คือต้องแก้ที่จิตใจของผู้ป่วยก่อน หากถังซงไฉยังสิ้นหวังและอยากตายอยู่แบบนี้ ต่อให้กินยาครบจักรวาลก็ไม่อาจช่วยชีวิตเขาได้ ด้วยสายตาคู่นี้ของเย่หยวน เขาสามารถเห็นได้ชัดเลยว่าอาการบาดเจ็บขนาดนี้ อย่างมากคงอยู่ไม่พ้นคืนนี้ เขาจะสิ้นใจแน่นอน หากแค่นี้ยังช่วยไม่ได้ การกลับเป็นจักรพรรดิโอสถอีกครั้งก็อย่าหวัง และดูจากสภาพปัจจุบันมันสาหัสเกินกว่าจะใช้ยาฟื้นฟูร่างกายรักษาแล้ว เย่หยวนจึงตัดสินใจใช้ยาที่มีฤทธิ์รุนแรงยิ่งกว่า ช่างเถอะท่านพี่ถาง เหตุใดจะต้องช่วยชีวิตคนไร้น้ำใจเช่นนี้ ในเมื่อเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่ ก็คงต้องปล่อยให้เขาตาย นั่นแหละ ถังหยุนสับสนอย่างมากเมื่อได้ยินจริงแล้ว เย่หยวนตั้งใจจะช่วยพ่อเขาจริงๆหรือไม่ และเมื่อได้ยินเย่หยวนพูดดูหมิ่นพ่อของตน เขาก็โกรธอย่างมาก นี่ท่าน นี่พ่อข้าได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ ก็เพราะทำเพื่อข้า แล้วเหตุใดท่านจึงพูดเยี่ยงนี้ เจ้าหนุ่ม คำพูดยั่วยุของเจ้าไม่มีประโยชน์หรอก ถางหยุนอาจไม่เข้าใจ แต่ชายชราที่ผ่านโลกมานานอย่างถางซงไห่มีหรือจะไม่เข้าใจ เย่หยวนไม่คิดว่าอะไรอะไรจะง่ายดายเช่นนี้ เขายิ้มเยือกเย็นแล้วพูดว่า ท่านคิดเช่นนั้นหรือ หากท่านไม่คิดว่าการพูดยั่วยุท่านคือการรักษาของข้าแล้วล่ะ ก็งั้นข้าก็รักษาท่านด้วยวิธีนี้ก็แล้วกัน และในวันข้างหน้าหากท่านพี่ถางตายอยู่ที่ข้างถนน แล้วไปต่อว่าท่านในปรภพดูซิว่าท่านจะตอบเขาว่าอย่างไร ในที่สุดอารมณ์ที่นิ่งของถางซงไห่ก็กระเพื่อมขึ้น แล้วหันกลับมาแล้วพูดว่าท่านหมายความว่าไง ท่านพูดเองมิใช่หรือว่าข้าเพียงแค่พูดยั่วยุท่าน ด้วยเหตุใดท่านจึงถามอะไรมากมาย ข้าเพียงเห็นแก่ความกตัญญูของท่านพี่ถังเท่านั้น ข้าจึงตกลงใจที่จะช่วยชีวิตท่าน แต่ดูเหมือนว่าความกตัญญูของเขาคงไม่เป็นที่ชื่นชมเสียเลย เอาละข้าควรเลิกคิดเรื่องช่วยชีวิตท่านลาก่อน เมื่อพูดจบเย่หยวนก็หันหลังกลับและจะเดินจากไป ช้าก่อน ถังซงไห่และถังหยุนตะโกนออกไปพร้อมกัน ท่านลุงยังมีอะไรอีกหรือ เย่หยวนไม่สนใจถังหยุนและถาม ถังซงเยือกเย็นชา ข้ารู้ว่าที่เจ้าพูดสักครู่นี้หมายความว่าอย่างไร ที่ท่านเพิ่งพูดไปเมื่อครู่ ประโยคที่ว่าถางหยุนจะนอนตายข้างถนนนั้น ช่างทิ่มแทงหัวใจข้าจริงๆ อะไรกัน ท่านก็แค่คนกำลังจากตายคนหนึ่ง ท่านจะยังอยากรู้อะไรอีกหรือ กับแค่ชีวิตของตนเองยังมองว่าไร้ค่า แค่ชีวิตของตนเองยังรักษามันไว้ไม่ได้ จะนับประสาอะไรกับชีวิตลูกล่ะ หากนี่ไม่เรียกไร้น้ำใจแล้วจะให้เรียกอะไรล่ะ จากนั้นเย่หยวนก็ยิ้ม ถ้าท่านจะบอก <laughs> ข้ายินดีให้ท่านรักษา ดูเหมือนว่าวันนี้ถางซงโหยจะพูดมากเกินไปจึงทำให้อาการเขาทรุดหนักขึ้น เย่หยวนยังมองอย่างเหยียดหยามและยิ้มเยือกเย็นและพูดว่าท่านคิดหรือไม่ว่าหลังจากที่ถางหยุนเข้าไปศึกษาที่สำนักดาววูแล้วอนาคตเขาจะเป็นเช่นไร แล้วจะเป็นเช่นไร ถังซงไห่ถามด้วยความสงสัยอย่างมาก สำนักดาวูไม่ใช่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ท่านคิดไว้หรอก มันเป็นสถานที่เต็มไปด้วยความป่าเถื่อน ข้าเชื่อว่าท่านพี่ถางคงไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟังใช่หรือไม่ เย่หยวนถาม ขณะที่มองไปที่ถางหยุน ถางหยุนเผยสีหน้าให้เห็นถึงความอัดอั้นตันใจ แล้วก็พยักหน้าแทนคำตอบ ถางซงไห่รู้จักลูกชายของตนดี เขามั่นใจว่าลูกชายของเขาไม่โกหกแน่ หัวใจเขาบีบคั้นมากขึ้น เย่หยวนพูดต่อไปว่าที่สำนักดาวูนั้นเป็นสถานที่รวบรวมผู้มากความสามารถไว้มากมาย และเป็นสถานที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่เข้มข้น บางทีอาจป่าเถื่อนมากกว่าโลกข้างนอกเสียด้วย การจะแข็งแกร่งขึ้นนั้นต้องแลกมาด้วยการฆ่าผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆ แม้ว่าท่านพี่ถางจะมีพรสวรรค์ที่ไม่เลวนัก แต่ก็ไม่ได้เก่งกาจจนไร้คู่ต่อสู้ และที่สำคัญเขาก็เป็นเพียงแค่ชาวบ้านธรรมดาๆคนหนึ่งที่ไม่มีหลักสนับสนุนอะไร เขาเป็นเพียงแค่บันไดหินให้ผู้อื่นก้าวข้ามไปเท่านั้น ในวันข้างหน้าเขาอาจถูกกำจัดหรือหากสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ เขาก็จะเป็นเพียงนักล่าสัตว์อสูรเท่านั้น ในสำนักดานวูมีคนเช่นนั้นอยู่มากมาย และท่านคิดว่าการเป็นนักล่าสัตว์อสูรสักกี่คนที่จะสามารถมีชีวิตที่มั่นคงปลอดภัย ตัวเขาเอง ถังซงไห่ก็เป็นนักล่าสัตว์อสูรเช่นเดียวกัน เขาจึงเข้าใจสถานการณ์นักล่าสัตว์เหล่านี้ดี เมื่อคิดว่าลูกชายเขาต้องมาเจริญรอยตาม ถังซงไห่รู้สึกว่าแม้ต้องตายเขาก็คงตายตาไม่หลับแน่ เจ้าหนุ่ม ตอนนี้ข้าผิดไปแล้วได้โปรดช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้ข้าด้วยเถอะ ข้ายินดีจ่ายเงินค่ารักษาให้ท่าน จริงๆแล้วถางซงไห่ไม่ตั้งใจจะสร้างความลำบากให้ลูกของเขา ดังนั้นเมื่อพบว่าเขาตายลูกชายของเขาจะพบกับความลำบากมากขึ้นแล้ว เมื่อเขารู้เช่นนี้มันก็ไม่ทำให้เขาอยากตายอีกเลย